โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยเป็นคนชอบอ่านนิยายอิงประวัติศาสตร์ ลพบุรีนี่ชอบเขียนเรื่องเกี่ยวกับนิยายอิงประวัติศาสตร์ก็จะเกี่ยวกับทางด้านล้านนาเกี่ยวกับ 12 ปันนาเนี่ย เราเป็นเด็กๆอ่านแล้วเราก็เลยมีความชอบเมืองเหนือไปแบบไม่รู้ตัวเป็นต้นเนี่ยเมื่อมีโอกาสได้สอบเข้าเรียนต่อทางด้านแพทย์เนี่ยก็เลยได้สมัครที่เชียงใหม่ไว้เป็นลำดับต้นๆเลย คือบรรยากาศของการเรียนการสอนในปี 2511 เนี่ย ในแต่ละรุ่นของแพทย์นี่ก็มีเพียง 65 คน หลังจากจบการศึกษาแล้วนี่ก็ปฏิบัติการเป็นแพทย์ฝึกหัดก็ได้รับโล่รางวัลแพทย์ฝึกหัดดีเด่น ซึ่งทำให้ มีกำลังใจแล้วก็รับการคัดเลือกเป็นแพทย์ประจำบ้านในภาควิชาอายุรศาสตร์ต่อ หลังจากจบแพทย์ประจำบ้านแล้วก็ได้รับการเลือกเข้าปฏิบัติงานในภาควิชาอายุรศาสตร์ตอนที่เข้าสู่บริหารเนี่ยก็ได้รับการทาบทามให้ไปช่วยดูงานทางด้านธนาคารเลือดหลังจากนั้นก็ไปศึกษาต่อที่ประเทศเยอรมันทางด้านโลหิตวิทยา พอกลับมาปุ๊บก็เป็นทีมบริหารใหม่ในปี 2529 เนี่ยก็เข้ารับตำแหน่งผู้ช่วยผู้อำนวยการเป็นระยะเวลา 4 ปี ช่วงที่เป็นผู้ช่วยคณบดีฝ่ายโรงพยาบาลในปี 2529 เนี่ย ช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่อาคารสุจินโนเริ่มใช้ตั้งแต่ 2527 แต่ยังใช้ไม่เต็มที่ก็เลยมาจัดการใช้ตัวอาคารสุจินโนให้เต็มที่ ตอนช่วงมาเป็นรองผู้อำนวยการโรงพยาบาลเนี่ยก็อยู่ในช่วงที่อาคารศรีพัฒน์เริ่มเปิดใช้ก็เลยมาพัฒนาอาคารศรีพัฒน์ในตอนนั้นนี่พอตอนเริ่มเข้ามารับงานเนี่ย คณะแพทย์เราเองก็ได้รับ งบประมาณจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเป็นครั้งแรก ในการสร้างศูนย์โรคหัวใจภาคเหนือเราก็พัฒนาชั้น 8 เนี่ยเป็นศูนย์โรคหัวใจภาคเหนือติดตั้งแคทแลบติดตั้งอะไรต่างๆ CCU ตอนที่ทางผู้บริหารของสำนักงานสลากกินแบ่ง มาเปิดศูนย์โรคหัวใจภาคเหนือเนี่ย เราก็เดินจากห้องบุญสมเนี่ยผ่านทางรังสีรักษาของอาคารสุจินโนคนไข้ที่รอรังสีรักษาอยู่หน้ารังสีรักษาเยอะแยะไปหมดเลยเราก็ชวนผู้บริหารของสำนักงานสลากกินแบ่งเนี่ยเดินไปดูรังสีรักษา พอเขาเดินลงไปชั้นใต้ดินก็เห็นคนไข้เต็มไปหมดเลยก็เลยให้งบประมาณเราต่อพออีก 4 ปีต่อมาก็มานำทำหน้าที่เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลช่วงนั้นก็เป็นร่วมกระแสการประกันคุณภาพโรงพยาบาลเริ่มเข้ามาก็เป็นงานที่ค่อนข้างหนักมากเลยเป็น 4 ปีที่ค่อนข้างหนักหนามาก แต่ยังไงก็แล้วแต่ ในปลายปี 2544 ต่อต้นปี 2545 โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ก็ ผ่านการรับรอง HA เป็นครั้งแรกเรียกได้ว่าเป็นลำดับต้นๆของโรงเรียนแพทย์ในประเทศเนี่ยนะครับในช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ในหลวงร.9 เนี่ยครองราชย์ครบ 50 ปีก็ริเริ่มที่จะสร้างโรงพยาบาล 9 แห่งทั่วประเทศโรงพยาบาลของคณะแพทย์เป็น1 ใน 9 ทำให้เราเริ่มเตรียมการก่อสร้างอาคารเฉลิมพระบารมีพอได้ผู้รับเหมาเรียบร้อยก็หมดวาระพอดีพอมารับเป็นคณบดีในปี 49 ก็เริ่มใช้อาคารเฉลิมพระบารมีต่อ ตอนเข้ามารับงานในช่วงนั้นเนี่ยจำนวนผู้ป่วยก็มากขึ้นจำนวนนักศึกษาก็มากขึ้นนะครับก็เริ่มสร้างอาคารหอพักของนักศึกษาเพิ่มก็คือหอพัก 6/7 และต่อมาก็มาขยายเพิ่มพื้นที่ของภาควิชาพรีคลินิกคือก่อสร้างอาคาร 50 ปี ที่จอดรถยนต์ก็เป็นปัญหาอย่างหนึ่งของคณะแพทย์หาที่ลงเอยไม่ได้จนกระทั่งในตอนหลังก็ตัดสินใจรื้อบ้านพัก 1 2 3 4 5 6 บริเวณริมถนนสิริมังคลาจารย์ออกแล้วก็สร้างอาคารสวนดอกพาร์ค ในขณะที่พื้นที่ของเราเริ่มคับแคบเราก็พยายามจะขอ หาพื้นที่ตรงข้ามกับคณะแพทย์ในการสร้าง อาคารศูนย์ความเป็นเลิศ ที่บริเวณถนน3 ล้านพ้นวัดพระสิงห์ไปไม่ไกลนักเนี่ยเราก็ไปเจรจาจนกระทั่งได้คืนมาแล้วก็สร้างเป็น ศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานหรือที่เรียกย่อว่า TTCM เนาะ กระแสการประกันคุณภาพการศึกษาเริ่มเข้ามาเป็นความจำเป็นของคณะที่จะต้องดำเนินการในเรื่องนี้เราก็เลยได้ปรึกษากับท่านอาจารย์หมออาวุธจัดการเรื่องของ EdTech ทำให้คณะแพทยศาสตร์ของเราเนี่ย ได้รับ เรียกว่า EdTech 200 เป็นลำดับต้นๆของคณะ ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับตอนที่เป็นคณบดีสมัยแรกเนี่ย ก็มีผู้บริหารของโรงพยาบาลเหยียนอันได้มาเยี่ยมเพื่อเปิดความสัมพันธ์กับคณะรวมทั้งเป็นการไปช่วยพัฒนาโรงพยาบาลในประเทศจีนด้วยเอาทีมพยาบาลไปช่วยพัฒนาคุณภาพโรงพยาบาลในประเทศจีน ก็ต่อเนื่องด้วยโรงพยาบาลต่างๆในมณฑลคุนหมิง นอกจากที่ ประเทศจีนแล้วก็มีต่อเนื่องก็ มีประเทศญี่ปุ่นก็เปิดความสัมพันธ์กับประเทศญี่ปุ่นหลายเมืองด้วยกัน ในตอนปลายสมัยของการเป็นคณบดีคณะแพทย์คือสมัยที่2เนี่ย เนื่องจากเราได้พื้นที่ มากขึ้นแล้วก็ศูนย์ศรีพัฒน์เองก็ค่อนข้างแออัด เราก็เลยทำดำเนินการของงบประมาณในการสร้าง Medical Hub ออกแบบต่างๆรวมทั้งได้รับงบประมาณเรียบร้อยก็หมดวาระของการเป็นคณบดีคณะแพทย์ แล้วก็ มาทำหน้าที่ต่อในมช.ในฐานะอธิการบดี เมื่อมารับงานเป็นอธิการบดีของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่เนี่ย ในช่วงนั้นนี่ก็มีโจทย์หลักๆอยู่นอกจากการ จะต้องพัฒนางานวิจัยงานวิชาการของมหาวิทยาลัยแล้วเนี่ยนะครับ ก็คือเรื่องของกายภาพ ของมหาวิทยาลัย เราก็จะเห็นว่า ในตอนเย็นๆแล้วเนี่ยนักศึกษาของเราเนี่ย มักจะออกไปข้างนอกค่อนข้างจะเยอะ ซึ่งเราไม่อยากให้เป็นอย่างนั้น อยากให้นักศึกษานี่ได้อยู่ในมหาวิทยาลัย เราก็ชวนทีมบริหาร ออกเดินสำรวจ เราก็เห็นว่าเรื่องกีฬานี่ก็เป็นส่วนหนึ่ง ที่จะให้นักศึกษานี่ได้อยู่ในมหาลัยนานขึ้น เราก็เริ่มพัฒนาพื้นของสนามกีฬากลาง สิ่งที่ควบคู่กับนักศึกษาอันหนึ่งก็คืออ่างแก้ว ซึ่งใครมาต้องรู้จักอ่างแก้ว เราก็เดินสำรวจอ่างแก้วเราก็จะเห็นว่าเมื่อเราเดินไปแล้วขึ้นไปทางทิศเหนือ เราไปถึงเกาะแล้วเราก็จะจบ ไปต่อไม่ได้และตรงบริเวณนั้นเนี่ยมันจะมีพื้นที่ค่อนข้างจะรกรุงรัง มองโจทย์ว่าทำยังไงนะ ทำให้เราจะต้องเดินรอบอ่างแก้วได้ให้เป็นลูป ก็ทำให้เกิดการสร้างสะพานข้ามอ่างแก้วขึ้น จนกระทั่ง เป็นพื้นที่สามารถ ดำเนินการรอบ เดินรอบได้อ่างแก้วอย่างที่เป็นในปัจจุบันนะครับในช่วงหน้าร้อนมีนักศึกษาอยู่ในมหาวิทยาลัยเกือบเต็มจำนวนทำให้น้ำไม่เพียงพออ่างแก้วอย่างเดียวนี้รองรับไม่ได้ เราก็เลยมองหาสร้างแอ่งน้ำที่สอง ก็คือบริเวณตาดชมพูในปัจจุบันเนี่ยนะครับ เราทำถนนรอบๆอ่างตาดชมพูทำให้คนสามารถไปมีที่ออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น เดิมเนี่ยถนนในมหาวิทยาลัยนี้เวลาวิ่งเข้ามาเราจะเห็นว่ามันไม่เป็นรู เราก็มองว่าทำยังไงถึงจะทำให้ถนนมหาลัยนี้รอบเป็นถนนวงแหวนได้หลังจากที่เราทำถนนบริเวณขอบอ่างตาดชมพูเสร็จแล้วเราก็ตัดถนนต่อผ่านคณะการสื่อสารมวลชนข้ามลำน้ำไปจนกระทั่งถึงฝายหิน แล้วก็ต่อเนื่องด้วยการสร้างศูนย์อาหารใหม่แล้วก็มีสุขภาพมหาวิทยาลัยเชียงใหม่หรือศูนย์ไผ่ล้อมที่เรารู้จักกันนะครับมีศูนย์กีฬาอันใหม่ซึ่งเพิ่มเติมมาจากเดิมนะครับก็เสร็จเรียบร้อยทำให้นักศึกษาเรานี้ได้ใช้ชีวิต ในมหาวิทยาลัยเพิ่มมากขึ้น เรามีการปรับปรุงศาลาธรรมปรับปรุงบริเวณศาลาอ่างแก้วบริเวณลานสักสองข้าง บริเวณลานสังคีต จัดตั้งศูนย์นวัตกรรมการเรียนรู้ก็เป็นที่ตั้งวิทยาลัยการศึกษาตลอดชีวิต การจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการชีวมวล หรือเรียกง่ายๆว่าศูนย์จัดการขยะเป็นต้นเลยนะครับที่บริเวณศูนย์การศึกษาไม่เหี่ย ความร่วมมือของคณะต่างๆในมหาวิทยาลัยเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทุกคณะเนี่ย ร่วมมือร่วมใจกันในการพัฒนามหาวิทยาลัยของเรา เมื่อเข้ามารับงานบริหารแล้วเนี่ย เราก็แจ้งให้ทุกคณะทราบว่า เราจะช่วยกันร่วมมือกันพัฒนามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ของเรา ปัญหาของคณะ ก็คือปัญหาของมหาวิทยาลัย ถ้ามีสิ่งใดที่มหาวิทยาลัยสามารถเข้าไปช่วยเหลือได้เราก็ด้วยความยินดี ในส่วนของผู้บริหารรุ่นใหม่เนี่ย ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยทุกๆเรื่องเนี่ยมันจะมีปัญหาทั้งนั้นมันจะมีอุปสรรคทั้งนั้น ขอให้เราอย่าได้ย่อท้อขอให้เริ่มต้นก่อน เมื่อเริ่มต้นทำแล้วเนี่ยมันเหมือนกับสำเร็จไปครึ่งหนึ่งแล้วหลังจากนั้นก็ดำเนินไปแก้ปัญหาแก้กันไปปรึกษากันไปเราก็ทำให้สิ่งยากๆเราก็สามารถดำเนินการไปได้นะครับขอให้เรามีความพยายามแล้วก็เกาะติด กับเรื่องต่างๆเนี่ย ไม่ท้อถอย เสร็จแล้วไม่ว่าเป็นเรื่องไหนก็แล้วแต่ยากเย็นมันก็สามารถ สำเร็จได้ครับ